แกเป็นบ้าไปแล้วเหรอแกไปต่อยเขาทำไม แกอยู่บ้านเดียวกับเขาอาศัยเขาอยู่นะ
ก็พี่ตะวันทำร้ายเทียนโซ่นี่ครับ
แล้วนางเทียนโซ่มันเป็นแม่แกเหรอแกถึงต้องปกป้องมัน ฉันเนี่ยเป็นป้าของแก แกต้องปกป้องฉันแกต้องเข้าข้างฉัน เพราะที่ฉันทำทุกวันนี้ก็เพื่อแกสองคน ถ้าสมบัติทั้งหมดของแม่จันสีตกเป็นของฉัน วันหนึ่งที่ฉันตาย มันก็ต้องตกเป็นของแกกับพีรดา
คุณป้าอย่าพูดให้ตัวเองดูดีดีกว่านะ เพราะสิ่งที่คุณป้าทำอ่ะ มันเพราะว่าคุณป้ารักตัวเองคุณป้าไม่เคยรักใครนอกจากตัวเองด้วยซ้ำ
พอแล้วค่ะคุณป้า อย่าทำอะไรพี่ภูเลยค่ะคุณป้า
ยายพี่ ให้คุณป้าทำร้ายพี่อะ เพื่อคุณป้าจะเลิกอคติ และเลิกคิดร้ายกับเทียนโซ่สักที
คุณป้าคะ พี่ขอร้องอ่ะคุณป้าอย่าทำอะไรพี่ภูเลยค่ะคุณป้า
แกจำไว้เลยนะจำใส่หัวไว้เลย ว่าแกจะต้องเสียใจที่แกเข้าข้างอย่างเฮียนโซ่มากกว่าฉัน นางพีตามฉันมาฉันมีเรื่องต้องคุยกับแก หยุดร้องไห้ได้แล้ว แล้วบอกฉันมา ว่าวันนั้นที่แกโทรหาฉันบอกว่ามีเรื่องสำคัญจะเล่าให้ฉันฟังมันคือเรื่องอะไร
บอกความจริงไปเถิดนะคะคุณพี อย่าให้คุณวาสนาโมโหเลยค่ะ คุณพีก็รู้ว่าคุณวาสนาเป็นโรคหัวใจ
หยุดโกหกสักทีนะคะ พีรู้ทุกอย่างหมดแล้ว ว่าคุณป้าโกหกพี คุณป้าไม่ได้เป็นโรคหัวใจ แล้วพีก็ไม่ได้รู้แค่เรื่องโรคหัวใจ พีรู้อีกด้วยว่าคุณป้ากับเสี่ยอาคมเป็นชู้กันมายี่สิบปี แล้วยังร่วมมือกันทำลายโรงทอแม่จันสี
ดูละครซิ่นลายโซ่ได้ทางแอปพลิเคชัน oneD ที่แรกที่เดียวดาวน์โหลดฟรีได้แล้ว